วาวกุ้ยค่ะ อยู่บ้านจริงวาวกุ้ย ก็พูดได้ทุกภาษาก็วาววาวเลียวกับบืนวาวกุ้ยกับบืน ไทยก็ได้ แต่เขมรพูดไม่เป็นค่ะ ฟังออกแต่พูดไม่เป็น <laughs> วาวแล้วกระจัง วาวแล้วกระจังอย่างเดียวเนาะ ชื่ออะไรจ๊ะคนสวย คนสวยชื่ออะไรเอ่ย วาวกุ้ยนะอดัวเท พูดสวยเหมือนกันใช่ไหม อืม อืมหัวต้องเข้าไปดู โอ้ รุ่นน้อง รุ่นน้องรุ่นน้อง สวัสดีครับ สวัสดีคนดูสิบสองคน มองตองวากุยอ้าววากุยกระบืน แล้วถ้าวากุยโมขนอกถึงจะงานนอกเลย สวัสดีครับผม เข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีครับคนดูสิบหกคน ตาเริ่มเยิ้มแล้วนะคะ เพราะว่า เริ่มหมดหมดขวดแล้วเนี่ย สวัสดีครับ ซัมเนาะ ซัมนี่คืออะไร นะไปเด้อ ซัมเนาะซัมเนาะซัมนี่คืออะไร ชายชายอิสระ สวัสดีคนดูสิบสามคนค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โอ สวยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ วันหยุดวันนี้ใครไปไหนบ้างเอ่ย คนดูสิบคน ตอนนี้คนดูสิบคนแล้ว น่าจะไม่มีคนดู เย่ เย่แปลว่าอะไรคะ ชื่อหนูเหรอ ชื่อเจ้าของบอกหรือว่าจังได คือ คือหยัง บอกแน่คำว่าเย่นคือหยัง สู สวัสดีครับคนดูสิบสองคนจ้ะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้ด้วยนะ